ไป12 ปันนา
ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดนึงนะครับ ผมชื่อสุวิทย์นะครับ เป็นพนักงานของบริษัทมีทวีทัวร์นะครับ
6 โมงเช้าพอดี แหมทั้งคืน หลับหลับตื่นตื่น ตอนนี้มาถึงท่าเรือนะครับ เราก็จะข้าม แม่น้ำโขงไปฝั่งลาว ข้ามลงลาวข้ามแม่น้ำโขงไปฝั่งลาว ข้ามมาถึงฝั่งลาวแล้วครับตอนนี้ กินอาหารเที่ยง
น้ำทา
ที่น้ำทาก่อน แล้วก็เข้าเชียงรุ้ง
ชื่อก่อนนะ ผมชื่อเล่นครับชื่อออยครับรู้จักไหมครับออย ออยธนารู้จักไหมครับ
กินอาหารที่หลวงน้ำทา ประมาณ เที่ยง 30อีกประมาณร้อย กว่าโล 130 โล เชียงรุ้ง โอ้แทบแย่เลย
ต้องเดินเข้าด่าน
หลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นมาถึงจนได้เนาะ
จนด่านทรมานที่สุด
ข้าว
ไม่เคยทรมานอย่างนี้มาก่อนเลย
<laughs> เพิ่งมากินมาเมื่อ2 ชั่วโมง
<laughs> ย่อยไปแล้ว
หมดแล้ว <laughs> ไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> ก็สนุกดีเดิน ตอนนี้เราจะเข้าเมืองเชียงรุ้ง 12 ปันนานะครับ ด่านอยู่ข้างหน้านะครับด่านตม.มีแจ้งเข้า <laughs> ภาษาลาวแจ้งเข้า
รุ่นที่สองมาดูแบบนี้นะคะ เที่ยวบ้านไตลื้อรุ่นที่สามอะค่ะ นะคะ รุ่นที่สองนะคะเป็นยังไงบ้างมีกระเบื้องนะคะ แล้วก็ สร้างเป็นหลังคาเลยใช่ไหมคะเหมือนกับภาคเหนือนะคะ ที่เมืองไทยด้วยนะคะ เป็นบ้านเรือนข้างล่างนะคะเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย นะคะ ข้างบนเราพักกันนะคะ แล้วชาวไทยลื้อนะคะ เราต้องจำไว้ไปเที่ยวหมู่บ้านไตลื้อนะคะ ชาวไทยลื้อชอบคนที่ใส่แว่นตามาก
เดินป่าอยู่เนี่ย100 เมตร
เขาเรียกว่าต้นไม้นะคะสาวเต้นรำนะคะต้นไม้สาวเต้นต้นนี้เหลือแต่กิ่งมันนะคะใบไม้ค่ะยังไม่ผลิตออกมานะคะต้นหญ้าต้นไม้นางเต้นรำก็คือเวลาที่แสงแดดส่องมานะคะ ถ้าเราร้องเพลงเบาๆนะคะ มันจะเต้นไปเต้นมานะคะ ต้นไม้นี้นะคะ ต้นเจียฟ้านะคะ คือต้นที่สูงที่สุดนะคะ ในป่าเนี่ยค่ะ มีอายุประมาณ 1,000 กว่าปีนะคะ สูงที่สุด
อันนี้ต้นใหญ่ที่สุดคือสวนสมเด็จ
อ๋อความปรารถนาเอาอะไรมาห้อย
ที่พัก โอ้ข้าวเครื่องอิ่ม จะนอนไหมเนี่ยไม่นอนนะตัวใหม่ใส่กางเกงขาสั้น รองเท้าแตะ เดินแบบสบายสบาย
รถไฟเรือเมลิเกตามรู